มาม่าทำไมทำดังปึงอะครับ อาการเป็นไงบ้าง ปวดหัว
วันนี้ปวดหัว
สามีปวดหัวไหม
ปวดหัวจะอ้วกวันนี้สามีบ่นปวดหัวปวดหัวปวดหัว
แล้วสามีเป็นไง
หลับ
หลับ <laughs> แล้วช่วงบ่าย
หลับไปครึ่งวัน แล้วก็เปลี่ยนกันแล้วช่วงบ่ายมาก็ไปนอนแล้วก็หลับ
เออก็ไปนอนหลับ เพื่อนบอกว่าผมแพ้ท้องแทนเหรอ ผมว่าไม่นะ
ไง ปวดหัวปวดหัว
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่อะ
ปวดหัวจะอ้วก
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
วันนี้นั่งพักผ่อน
อืม
ดาดาบอกเข้าห้องแอร์ไม่อยากเข้ามันอุดอู้ มันสูดอากาศบริสุทธิ์แต่ว่ามันก็
อืม
จะอ้วกจะอ้วก
โอ้ตะอ้วกเหรอ เมื่อกี้ดูอะไร
เมื่อกี้ดูความรู้อาบน้ำเบบี
ฮะ
อืมโอ้ตายเฮีย
อ้าว ตุกีเห่าอะไร
วันนี้หัวใจตกใจเร็วมาก
ไปแล้ว หืม
วันนี้หัวใจตกใจเร็วมากหัวใจมันเต้นตุบๆจริงมันจะรู้สึกแบบเต้นวิววิวตุบๆอืม
มาม่าเหรอ อือฮึ ดูนี่ดูเบบีอาบน้ำเลยเหรอ
ใช่เมื่อกี้ดูเบบีอาบน้ำน้ำแต่ว่าตอนนี้ดูในแอป พัฒนาการเบบีตัวเท่านี้
ในแอปเหรอครับแปดสัปดาห์แล้วเลยเฮ้ย กี่สัปดาห์แล้ว
แปดสัปดาห์
สองเซนยัง
น่าจะขึ้นสองแล้วแหละ
อืมคุณหมอว่าจะกระโดดไปเก้าใช่ไหม อืมฮึ
ตอนนั้นไปซาว ไปซาวตัวเดียวเดียวเนาะก็จะแบบคล้ายๆกันนั่นแหละลักษณะคล้ายๆกันเนาะ
อือฮึแต่ว่าเห็นถุงน้ำถุงเดียว
ใช่อันนี้ก็จะไม่เห็นแขนเห็นขาแต่ก็เห็นเป็นโครงประมาณนี้แหละ
อ่า
อืมถ้าซาวด้วยแบบสามมิติแบบนี้ก็น่าจะเห็นอยู่
อือฮึไม่เป็นไร
อืม
เขาคุณหมอว่าอาบน้ำยังไง
อาบน้ำเหรอก็มีหลายขั้นตอน ต้องค่อยๆอาบ
อือฮึ
ทีละส่วนทีละส่วน
อือฮึ
เบบีเด็กๆเล็กๆอาบน้ำให้เวลาอาบน้ำไม่เกินสิบนาทีเตรียมเสื้อผ้าเตรียมอะไรให้พร้อมแล้วก็
อืม อือฮึ
ปิดพัดลมปิดแอร์ก่อนอาบน้ำใช้น้ำอุ่น
อือฮึ
ไม่อุ่นมากเกินไปประมาณสิบเซนแล้วก็
ฮะอาบน้ำอะไรสิบเซน
ห่อผ้า ปริมาณน้ำในกะละมัง
อืม
ไม่ต้องอาบเยอะใช้ฟองน้ำนุ่มๆสระผม
ขับคอด้วย
เออยุงกัดแขื
อ
น
มโอเค
นั้นอ่านไว้หาความรู้ไว้ค่ะในระหว่างนี้เก้าเดือนนี้คือต้องเตรียมตัว เฮ้
ครับ อืมถ้าแต่ถ้าปวดหัวนอกก็อย่าโกรธกันนะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> กูมาม่ามีแรง
ทำไมมีแรง
<laughs> อืม สวัสดีนะบันทึกวันที่เท่าไหร่ฮะ
มีบันทึกวันที่
สิบแปด
สิบแปดเมษาอายุครรภ์ แปดวีคกับ
อืม
กี่วันละห้าวัน
วันเกิดคุณปู่ด้วย
แปดวีกับห้าวัน
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บ๊ายบาย
แต่ปัจจุบันผู้ที่สมัครเข้ามามีจำนวน